อันนี้นะคะ หลังจากที่เราไลฟ์สดแล้ว นี่นะคะ ไลฟ์สดเลิกแล้วเราก็กลับบ้านไม่ได้เคอร์ฟิว
ยังกลับไม่ได้ค่ะ
เราก็เลยต้องทำวันนี้
แต่บ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ยังไม่อยากกลับ
ยำปลาหมึก นี่ ใส่สูตร ใส่สูตรจ้า ใส่สูตร
ข้าวนะคะ
ทำกับข้าวตอนเมื่อกี้เสร็จไปแล้วจานหนึ่งนะคะ ยำปลาแซลมอนถ่ายไม่ทัน แซ่บมากคือแบบ อร่อยจริงอ่ะ คือแบบอร่อยจัดอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูทางนี้
คืนนี้จะบอกว่าล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้วค่ะไม่เป็นไรเรากินกันเอง
เรากินด้วย
อ่ะ นี่ค่ะกำลังทำ น้ำยำนะคะ อันนี้เรากำลังต้มให้เดือดนะคะอันนี้หม้อทำไมมันคือเพราะว่าเมื่อกี้ทำอะไรนะ
ต้ม
ต้ม
ขาไอ้ต้มขาตีนไก่
ตีนไก่ ซุปเปอร์ ไปก็เลย
วันนี้เครื่องไม่ครบ
เครื่องไม่ครบเอาเท่าที่มีในตู้เย็นเลยเพราะว่าตลาดออกไปลำบากมาก ก็เอา สะระแหน่ละกันอะไรนะที่ปลูก เอาเม็ดออกอันนี้คั้นมะนาวนะ นี่เราได้แม่ครัวกิตติมศักดิ์ นี่นะคะ
อันนี้วิดีโอเหรอ
วิดีโอ กุ้งเมื่อกี้คือแบบว่าแซ่บและติดใจไงเราก็เลยหาในตู้เย็นเฮ้ยมันมีปลาหมึกอยู่ ใส่สูทด้วยค่ะชุดร้องเพลง
อันนี้ผงวิเศษกินแล้วขนจะหลุดหลุดปุยปุยไปหน่อยๆนะคะขนอ่อน
ขนอ่อนเหรอ
<laughs> ใครที่ขนอ่อนกำลังขึ้นก็อย่าใส่เยอะแล้วกันนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศ
มะเขือเทศอยู่ในตู้เย็นป่ะ อันนี้ปลาหมึกนะให้ดูปลาหมึกก่อน
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือแม่มะเขือเทศอยู่ไหนอะ
มะเขือเทศนะคะ
อารมณ์มันจะประมาณเหมือน ส้มตำแต่ว่าเราไม่ได้ตำนั่นเองนะครับ
ล้างยังอันนี้มาเดี๋ยวเด็ดให้
ล้างแล้ว
ใส่น้ำปลาร้า
อันนี้เราก็จะเหมือนต้องปรุงเครื่องให้เรียบร้อยก่อน
ก็คือกัดคำเดียวอิ่มเลยอ่ะมะเขือเทศ
มะเขือเทศจะใหญ่ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับกินกันเอง
กินกันเองอะค่ะ
เครื่องก็อาจจะไม่ครบนิดนึง
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราเบาแก๊สก่อน อ่ะ แซ่บไหมเอารสชาติเมื่อกี้เลยนะ
จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเป็นรสชาติประมาณไหน
แซ่บ
มันจะนัวด้วย น้ำปลาร้า
ๆนี่น้ำปลาร้าของอะไร
ของอะไรไม่รู้อ่ะ
มัม มัม
มัน
ที่มีในบ้านนะคะ
เปรี้ยวอีก
ลอง
เดี๋ยวปลาหมึกเราใส่ลวกปุ๊บแป๊บเดียวแล้วเราก็ขึ้นเลย
เนี่ยที่ตักอ่ะ ที่
อืม พริกจ้าพริกที่ตำไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นไงเสียงดังฟังชัด อืม
เสียดายว่าผักใบเขียวเรามันน้อยไปหน่อย
เน้นปลาร้าค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวจะเชือกมัดเอาพวกผักแขวนดีกว่ามันไว้ใต้ตรงนั้นแล้วมันไม่งาม
อืม ผักปลูกเอง
คือ
ยำ
ปัจจัยอย่างหนึ่ง
กะละมังก็สีสดใสมากเลยนะ
ผงนัว
นัวไหมค่ะยังไม่นัวพอ
ไม่นัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ให้ขนร่วง
ใช่ ที่จะบอกว่าใครขนอ่อนๆกำลังขึ้นนะห้ามกินนะคะ
แล้วเป็นไงคะ
ร่วงหมดเลยค่ะ
ขนอุ้ย
ขน ขนอุ้ยเหรอ อืม
อันนี้ยังใส่ยัง
อืมตอนเนี้ยกำลังจะลวก
ใส่ไป
ใช่แล้วนะ
ใส่ไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเรารอปลาหมึกอย่างเดียวลงไปคลุกจบนะครับ
รอ
หมึกนี่เสร็จแล้วปลาหมึกเราจะลวกน้ำเดือดแป๊บเดียวสะดุ้งแค่สะดุ้งสะดุ้งนะครับไม่ใช่ว่าลวกนานจัดเลยนะฮะ
อ่า
นี่คือปลาหมึก รู้สึกมากไหม
เราต้องกำลัง
กำลังดีนะ
อ่า
พอ ปิดไฟ
อืม
ตอนน้ำมันสุกอยู่แล้วนะครับ
อืม
แค่นี้ แล้ว
จานแม่จาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไปคลุกนิดนึง
อืมปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับเป็นตอนๆ เด็ดน้ำนิดนึง
<laughs>
ขอโทษครับ
ปลาหมึกร่วงค่ะ
เราเสียดาย โอเค
เสียดายไม่เป็นไรใส่
ฆ่าเชื้อใหม่
ไปในข้าวเชื้อกินกันเองนะกินกันเองพี่ๆเอาแบบ
ปิดน้ำตาลให้ฉันอีกหน่อยนะ
นี่เหรอ
กระปุกนะเออเดี๋ยวมดจะมาเยือนเยี่ยมเยือน
แป๊บ
อ่า หมดไหมหมด
หืม
เป็นอันเสร็จสิ้น
ยำปลาหมึกเผ็ด
อ
ยำปลาหมึกื
ม
นั่นเอง
ลืมให้เด็ก
<laughs>
ลืมเอาไว้ให้เด็กว่ะ
เนี่ย
คุณแม่จานเล็กไปป่ะ
ฮะ
จานเล็กไปไหม
ได้ไหม
ไม่เล็กหรอกเอามูนมูนอ่ะเอามูนมูนอ่ะ
ไม่เล็กเลยเหรอ มูนมูนใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาผักเขียวไว้ข้างหลัง
อืม
โอ้ปลาหมึกสองตัวได้ยังเยอะเลยโอ้ยลวก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเอ่ย
อุ๊ยอุ๊ย
อ๋อแค่หนวดไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมัน
ดิน หัวหนวดหนวดไม่เป็นไร
เทเลย
เดี๋ยวจะคิดว่าจะได้พัชไลท์ใหม่ละ เราไม่มีอะไรนะผักไอ้นี่ใช่ไหมเราก็ใช้
ผักชีใบยาวไม่มี
ใบสะระแหน่ก็หอมอยู่นะ
หืม
อืม
ให้มันสวยงาม
อืม
ไม่ใช่เปิดใส่ให้มันสวยงามลูก
แต่มันก็หอมอยู่แล้วสะระแหน่
รอบหน้าเราต้องหาซื้ออะไรมาทำกินกันเองละ อะไรหน้า นี่ค่ะ อืม คุณผู้ชม
ถ้าปลาหมึกอะตัวใหญ่จัง
เทเลยจ้ะเทน้ำเลยจ้ะ
เทเลย
กำลังนั่นแหละเออ
เออ
เรากินกันเองบ้านๆอืม
จบเสร็จสิ้น
อ
ไปเลยื
มไง
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไง
แบบ
พี่ยินถือหน่อยค่ะถือจานหน่อยค่ะ
แซ่บไหม
นี่ค่ะ
แล้วขอชิ้น
แม่ครัวแม่ครัว
เป็นไง ชิมยัง
เดี๋ยวขอชิ้นหนึ่งให้หลานล้างก่อน
อ่ะขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
หลานจะ
นี่แม่ครัว
ไปค่ะ